ราชการจงหวัดตากต้อนรับคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเดินทางศึกษาดูงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากเทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลนครแม่สอดครั้งทีาา่3 เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูทรจังหวัดตากวางแผนล,ล่อซื้อจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดได้ของกลางยาบ้า200เม็ดผู้ต้องหาหลบหนีการจับกลุ่มจนเสียชีวิตมีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ3รายสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องทิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะเทศบาลนครแม่สอดจัดก,การประชุมคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลนครแม่สอดครั้งที่สามค่ะ นายวสุธรบุญมากประธานคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการด้านการติดตามนโยบายของนายกเทศมนตรีครั้งที่3ณห้องประชุมโกเมนชั้นสาสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดโดยมีคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลผู้อำนในการกองการศึกษาผู้มำนในการกองช่างและผู้อำนในการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงโดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบใน เรื่องการรับรองวาระการประชุมครั้งที่ผ่านมาเรื่องการดูงานโครงการอาคารเรียน4ทับโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วโครงการปรับปรุงสนามกีฬานานาชาติโครงการปรับปรุงอุทยานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมทีปังกรรัศมีโชตโครงการก่อสร้างอาคารสุขาโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาทและโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติหลังการประชุมหารือเสร็จสิ้นคณะกรรมการสามัญประ จำสภาเทศบาลพร้อมด้วยผู้อุ่งในการกองการศึกษาผู้มุ่งในการกองช่างและผู้อุ่งในการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ตรวจงานโครงการที่ได้รับมอบหมายคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตะบนทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางมาศึกษาดูงานเทศบาลน,นครแม่สอดเรื่องการจัดทำระบบไฟเบอร์ออปติกค่ะ ที่ห้องประชุมเ EC ชั้นสองสำนักง,งานเทศบาลนครแม่สอดดรเทอดเกียรติชินสราานันนายกเทศมนตรีมอบหมายให้นายบรรเจิดลาวันรัตนากุลรองนายกเทศมนตรีรองประลัดเทศบาลเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอดและนายสยามจันทราทิศบริษัทเอกชนผู้เชี่ยวชาญด้านระบบไฟเบอร์ออปติกให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลทองผาภูมิอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนำโดยนายวีระแก้วมณี รองนายกเทศมนตรีพร้อมคณะเดินทางศึกษาดูงานด้านการจัดทำโครงการไฟเบอร์ออฟติกสายใยแก้วนำแสงระบบ CCTV กล้องวงจรปิดภายในเขตเทศบาลระบบเคเบิลทีวี50ช่องรายการของเทศบาลนครแม่สอดที่ให้บริการแก่ประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายรายเดือนและระบบการทำช่องรายการเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดนำโดยนายสิริพันธ์นันทสิริบรรณาธิการข่าวเป็นผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำข่าวภายใน ช่องรายการซึ่งเป็นช่องรายการ24ชั่วโมงและการถ่ายทอดข่าว5ช่วงเวลาระบบการทำงานภายในห้องบันทึกรายการซึ่งเป็นการศึกษาดูงานครั้งนี้เพื่อพัฒนาระบบเทคโนโลยีการสื่อสารให้ทันสมัยและพัฒนาศักยภาพบุคลากรผู้รับผิดชอบให้มีประสิทธิภาพในการทำงานทั้งทางตรงและทางอ้อมเพื่อนำประสบการณ์ที่ได้รับกลับไปพัฒนาท้องถิ่นต่อไป ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดออกหน่วยบริการตรวจสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุชุมชนสักทองค่ะทีมสหาสาขาวิชาชีพโรงพยาบาลแม่สอดออกหน่วยบริการสาธารณาสุขเคลื่อนที่บริการตรวจคัดกรองสุขภาพของผู้สูงอายุในชุมชนที่มีอายุตั้งแต่60ปีขึ้นไปภายในชุมชนสักทองเทศบาลนครแม่สอดโดยให้บริการตรวจสุขภาพและให้คำปรึกษา โดยกิจกรรมการตรวจคัดกรองและประเมินสุขภาพครั้งนี้ประกอบด้วยการตรวจสุขภาพการตรวจวัดสายตาการตรวจภาวะข้อเสื่อมและการประเมินการทำกิจวัตรประจำวันของผู้สูงอายุ และสำหรับการปฏิบัติตนของผู้เข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปีคืนวันก่อนเข้ารับการตรวจสุขภาพจะต้องงดอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดหลังเวลา20นาฬิกาเป็นต้นไปและเข้ารับการเจาะเลือดในเวลา6นาฬิกาถึง12นาฬกาของวันที่โรงพยาบาลออกหน่วยให้บริการจังหวัดตาาจากการประชุมคณะกรรมการประจำจังหวัดตากครั้งที่2ท2,558ค่ะ ที่ห้องประชุมศรีสักทองมหาวิทยาลัยราชาพัฏกำแพงเพชรแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพลตรีการุณขุนสูงเนินผู้บังคับการจังหวัดทาหารบกตากและนายสมชัยหัทยะตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจังหวัดตากหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดตากคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจังหวัดตากครั้งที่สองทับส5ง โดยมีระเบียบวาระการประชุมว่าด้วดยเรื่องการแนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ประกอบด้วยนายจงจิตเตงยะตำแหน่งผู้อำนการสำนักง,งานทางหลวงที่4นายสุทัศน์บุษวันตำแหน่งผู้อำนการสถานีวิทยุก,กระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอแม่สอดนายมนตรีศรีสมบัติตำแหน่งผู้อำนการศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่16จังหวัดตากและพันตำรวจโทรต่อลาบตินมาศ สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดตากและการแจ้งเปลี่ยนชื่อหน่วยงานจากสำนักง,งานทางหลวงตากเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสำนักง,งานทางหลวงที่4ต่อด้วยเรื่องเพื่อทราบและเร่งดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณประจำเดือนการเร่งรัดประสานงานการรักษาความสงบเรียบร้อยการประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ การดำเนินโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกบำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนในเดือนมีนาคม2558ที่จะจัดขึ้นณโรงเรียนนานวิเศษหมู่ที่5ตำบลพะวออําเภอแม่สอดจังหวัดตากในวันพุทธที่18มีนาคม2558และการประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าโดยเน้นย้ำให้เฝ้าระวังป่าซึ่งที่ประชุมได้มีการพิจารณาหารือ ในประเด็นการป้องกันและดับไฟป่าที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงนี้เนื่องจากเป็นหน้าแล้งอากาศแห้งและเกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่จุดไฟเผาป่าวัชพืชเศษวัสดุเหลือใช้เพื่อเตรียมการเพาะปลูกโดยไม่ระมัดระวังและไม่สามารถควบคุมไฟได้ซึ่งจังหวัดตากได้มีประกาศห้ามเผาเด็ดขาดระยะเวลา60วันระหว่างวันที่14กุมภาพันธ์2558ถึงวันที่13เมษายน2558 เพื่อช่วยลดการเกิดไฟป่าและหมอกควันสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนจุดไฟเผาป่าเผาในที่โล่งพื้นที่ต่างๆมีความผิดตามกฎหมายพระราชบัญญัติป่าไม้และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากล่าวว่าในเบื้องต้นขอให้ทุกหน่วยงานได้บูรณาการและประสานงานกันโดยมีการจัดตั้งกลุ่มแอปพลิเคชันไลน์ที่ใช้ประสานงานในเบื้องต้นและการติดต่อข้อมูลประสานงานของทุกหน่วยงานแล้วเมื่อเกิดเหตุไฟป่าขึ้นในพื้นที่ใดทุกหน่วยงานที่อยู่ใกล้ที่สุดต้องเข้าดําเนินการดับไฟและแจ้งหน่วยงานอื่นเพื่อขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นและอำเภอในพื้นที่ ซึ่งในทุกอำเภอจะมีศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจและข้อมูลฮอสปอตประจำวันการรายงานให้ทราบและเฝ้าระวังทุกวันเพื่อให้ทุกฝ่ายร่วมมือการป้องกันแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ประชาชนในพื้นที่ก็เป็นกำลังสำคัญในการร่วมมืออีกด้วยจึงขอแจ้งย้ำประชาชนทราบว่าหากพบเห็นไฟป่าหรือไฟไหม้ในที่โลง่งพื้นที่ต่างๆขอให้ช่วยกันดับไฟ และแจ้งหน่วยงานควบคุมไฟป่าหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสายด่วน1784และ1362หรือที่ว่าการอำเภอทุกแห่งที่ใกล้พื้นที่เกิดเหตุผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากคณะกรรมการข้าราชการผลเรือนที่เดินทางมาศึกษาดูงานเรื่องเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตา,าค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น4อาคารสำนักง,งานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษไทยพมา่านายสมชัยหัตยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดและดเรเทอดเ,เกียรติชินสรนันนายยเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ให้การต้อนรับคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนำโดยนางสุธิลักษ์เอื้อจิตถาวรผู้มนการสถาบันพัฒนาข้าราชการพลเรือนสำนักง,งานกอพอ และนายจุธาธวัฒนอินทรสุกศีที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิอดีตปลัดกระทรวงแรงงานพร้อมคณะเดินทางมาศึกษาดูงานการบริหารจัดการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้กล่าวต้อนรับพร้อมเสนอรายละเอียดของข้อมูลการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากให้แก่คณะศึกษาดูงานได้รับทราบ โดยมองว่าในอนาคตเศรษฐกิจการค้าโลกได้เปลี่ยนไปแล้วทุกภูมิภาคของโลกจะเชื่อมโยงกันทางเศรษฐกิจแบบไร้พรมแดนซึ่งพึ่งพากันทางด้านทรัพยากรการเคลื่อนย้ายแรงงานแหล่งวัตถุดิบการผลิตอุตสาหกรรมที่เป็นมีก,กับสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกโดยประเทศไทยควรเร่งเตรียมตัวให้พร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การพัฒนาเขตเศรษฐกิจในพื้นที่แม่สอดครั้งนี้เป็นรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ที่มีลักษณะพิเศษนายสมชัยหัตยาตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากเปิดเผยว่าสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากจะเปิดศูนย์บริการเบร็ดเสร็จ one stop service เพื่อบริการด้านการค้าการลงทุนและข้อมูลทุกด้านโดยมีคณะทำงานประจำประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตากเจ้าหน้าที่สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องศูนย์บริการด้านแรงงานสาธารณาสุขและฝ่ายความมั่นคงในส่วนของศูนย์สถาปนาความสัมพันธ์และความร่วมมือเมืองเศรษฐกิจคู่แฝด Sister City แม่สอดเมียวดีใช้เป็นศูนย์ประสานงานไทยพมา่าโดยมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ Sister City ประกอบด้วยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตากสำนักงานการค้าต่างประเทศเขต7สำนักงานประสานงานชายแดนไทยพมา่า โดยมีหน่วยงานสนับสนุนส่วนกลางเช่นเจ้าหน้าที่สำนักง,งานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเจ้าหน้าที่สำนักง,งานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศเพื่อผลักดันให้เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากเดินหน้าไปตามนโยบายของพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี อำเภอแม่สอดจัดการประชุมขับเคลื่อนโครงการความปลอดภัยในการทำงานของผู้ใช้แรงงานตากพาราชดำราสของสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุม,มารีค่ะที่ห้องประชุมวงธนาสารสินชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายสมชัยหัตยะตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อน ตามโครงการความปลอดภัยในการทำงานโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่1ทับส5งโดยมีหน่วยงานและสถานประกอบการเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงตามที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานในการเสด็จพระราชดำเนินเปิดศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่1ธันวาคม2 0 0 557ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและปลัดกระทรวงแรงงานว่าการสร้างความปลอดภัยในสถานประกอบการเพื่อผู้ใช้แรงงานจะไม่ต้องบาดเจ็บทุพพลภาพเพื่อสนองพระราชดำรัสและพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านกระทรวงแรงงานซึ่งมีภารกิจด้านความปลอดภัยในการทำงานป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและโรคจากการทำงานจึงได้จัดให้มีโครงการสถานประกอบการปลอดภัยเฉลิมพระเกียรติเพื่อการขับเคลื่อนการสร้างความปลอด ภายในสถานประกอบการเป็นไปได้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์สาธารณสุขจังหวัดตากจัดการประชุมจัดทาแผนยุทธศาสตร์การดําเนินงานด้านสาธารณสุขรองรับการเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตากและประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะที่ห้องประชุมโรงแรมอีโคอินอำเภอแม่สอดจังหวัดตากสาธารณสุขจังหวัดตาก โดยดรนายแพทย์ปองพลวอนปราณีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันจัดการประชุมจัดทำแผนยุทธศาสตร์การดำเนินงานสาธารณาสุขรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดยมีผู้บริหารเจ้าหน้าที่สาธารณาสุขในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากจำนวนกว่า85คนเข้าร่วมประชุมตามประกาศคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษโดยกำหนดให้ท้องที่14ตำบล3อำเภอได้แก่ตำบลท่าสาย ตำบลพระทาตุผาแดงตำบลแม่กาสาตำบลแม่กุตำบลแม่ตาวตำบลแม่ปะตำบลแม่สอดอำเภอแม่สอดตำบลช่องแคบตำบลวาเล่ตำบลพบพระอำเภอพบพระตำบลคเนจื้อตำบลแม่เจราตำบลแม่ระมาตร อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากทางนี้เพื่อเตรียมความพร้อมด้านสาธารณาสุขรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากสำนักง,งานสาธารณาสุขจังหวัดตากจึงได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทํางานขึ้นจัดให้มีการประชุมเพื่อจัดทําแผนยุทธศาสตร์แผนดําเนินงานด้านสาธารณส,สุขรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและประชาคมอาเซียนวางแผนยุทธศาสตร์เพื่อนําองค์กรไปสู่ภาพลักษณ์ใหม่เพื่อให้ทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปประเด็นยุทธศาสตร์ที่ กำหนดขึ้นจะเป็นปัจจัยชี้นำอนาคตในการดำเนินงานด้านสาธารณสุขโดยมีเนื้อหาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาโครงสร้างระบบบริการการพัฒนาขีดความสามารถยกระดับในการให้บริการรักษาพยาบาลของเจ้าหน้าที่ทุกระดับการสร้างหลักประกันสุขภาพให้กับกลุ่มต่างด้าวและต่างชาติทุกคนจัดระเบียบการลดหย่อนผ่อนปรนการจัดจ้างบุคลากรต่างด้าวการจัดเตรียมรับกรณีภัยพิบัติเช่น รถบรรทุกสารเคมีคว่ำอุบัติเหตุหมู่โรคติดต่ออุบัติใหม่รุนแรงงานอนามัยสิ่งแวดล้อมและการดูแลผลิตภัณฑ์สุขภาพไทยพมา่าร่วมประชุมหาหรือการแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานต่างด้าวสัตว์ติติเมียนมาค่ะ เมื่อวันที่26กุมภาพันธ์2558นายอูเมียวอ่องอธิบดีกรมแรงงานสวัสดิการแรงงานพม่าจากประเทศเมียนมาพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมชายเดชแพรผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมืองตากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องด้านแรงง,งานสัญชาติเมียนมาในพื้นที่จังหวัดตากและนายโมโจหัวหน้าแรงง,งานเมียนมาอำเภอแม่สอดองค์กรพัฒนาเอกชนในพื้นที่รวมทั้งผู้แทนบริษัททำหนังสือพิสูจน์สัญชาติให้กับแรงงานเมียนมาในพื้นที่ชายแดน เขารวมประชุมรับฟังปัญหาเกี่ยวข้องกับแรงงานในประเทศเมียนมาโดยนายโมโจได้ยื่นหนังสือถึงนายอูมเยวอองเพื่อขอความช่วยเหลือปัญหาด้านแรงงานเมียนมาที่ทํางานไม่ตรงกับอาชีพจนถูกเจ้าหน้าที่ไทยจับกลุ่มที่ผ่านมามีจํานวน239คนถูกสารพิพากษาคดีปรับจํานวนเงินมากมายหลายพันบาทนอกจากนี้ยังเกิดปัญหาค่าธรรมเนียมที่แพงทําให้แรงงานเมียนมาไม่สามารถแบกรับภาระค่าใช้ใจ่ายได้โดยส่วนมากต้องพึ่งนายจ้างซึ่งทางนายอู เยวอ่องได้รับหนังสือไว้และกล่าวว่าการเดินทางมาครั้งนี้เนื่องจากไทยกับเมียนมาได้จัดทำา o u u ร่วมเรื่องการใช้แรงงานสัญชาติพม่าขึ้น ตั้งแต่ปีคริสตศักราช2009และมีแรายง,งานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งการพบปะกับเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองไทยครั้งนี้ต้องการหาหรือใน2ประเด็นคือแรงงานที่ครบวาระ4ปีทางการไทยจะดําเนินการต่ออย่างไรและคณะกรรมการรักษาความสงบแห่งชาติคอสชอได้ให้ราง,งานต่างด้าวสัญชาติพมา่าในพื้นที่ประเทศไทยทําบตรผ่อนปลน ในการอนุญาตทำงานขึ้นมาโดยจะครบกำหนดในวันที่31มีนาคม2558นี้ทางการไทยจะดำเนินการต่ออย่างไรซึ่งการขึ้นทะเบียนทอรร38มีแรงงานสัญชาติเมียนมาในพื้นที่77จังหวัดของประเทศไทยจำนวน645,567รายโดยทราบว่าหากค้นกำหนดนี้แล้วทางการไทยจะจับกลุ่มดำเนินคดี หากไม่ดำเนินการพิสูจน์สัญชาติและทำบัตรอนุญาตทำงานโดยทางการเมียนมาต้องการหาหรือเพื่อร่วมแก้ไขปัญหาและพร้อมให้การรองรับในเรื่องการพิสูจน์สัญชาติของแรงงานเมียนมาที่ขึ้นทอรอร์38วเท่านั้นชุดปรปาบปรางยาเสพติดจังหวัดตากบางแผ่นล่อซื้อยาบ้าจากขบวนการค้ายาเสพติดได้ของกลางยาบ้า200เม็ดแต่คนร้ายหลบหนีจนเสียชีวิตและเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ3รายค่ะ เมื่อวันที่26กุมภาพันธ์2558ร้อยตำรวจโทสุทธิชัยระพีสันติร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตากได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดให้ช่วยสกัดจับคนร้ายที่หลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจคนร้ายใช้รถยนต์กระบะสีดำและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเกาะติดไปด้วยขับหลบหนีไปตามถนนกิติขจรมุ่งหน้าไปทางด้านทิศใต้ของเมืองตากจึงได้ระดมกำลังออกตรวจสกัดติดตามคนร้าย พบรถยนต์กระบะนิสสันสีดำหมายเลขทะเบียนบใบไม้มอมห้า559กำแพงเพชรที่คนร้ายใช้ขับหลบหนีชนกำแพงรั้วบ้านของชาวบ้านถนนซ้ายริมน้ำท่าแค่จึงเข้าทำการตรวจสอบพบศพบนายวสินแซ่ว่างอายุ25ปีอยู่บ้านเลขที่6ทับ2หมู่ที่6อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากเสียชีวิตอยู่บริเวณข้างกระบะรถคันดังกล่าว ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกาะติดรถไปด้วยได้รับบาดเจ็บสามรายได้แก่ร้อยตำรวจโทสมศักดิ์สุทธิรองสารวัสสืบสวนอาการสาหัสสิบตำรวจตรีนันยพลขุนพิลึกผู้บังคับหมู่งานสืบสวนและเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดหนึ่งนายทั้งสามคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดสถานีตำรวจภูธรเมืองตาก ได้สืบทราบว่านายวศินมีพฤติกรรมค้าย,ยาบ้าจึงได้วางแผนล่อซื้อจำนวน200เม็ดแต่นายวศินโยกยโยมาหลายครั้งจนครั้งนี้ยอมมาตามนัดและนัดหมายส่งยาบ้าให้ที่บริเวณตลาดสดเทศบาลสาถนนกิติขจรเมื่อถึงเวลานัดหมายนายวศินให้เดินไปที่รถเพื่อนำยาบ้ามาขายให้กับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อจับกลุ่มนายวศินเห็นท่าไม่ดี จึงได้ขับรถที่ติดเครื่องยนต์ไว้หลบหนีไปเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กระโดดเกาะหน้ารถยนต์เพื่อขึ้นไปบนด้านหลังกระบะโดยร้อยตำรวจโทสมศักดิ์ได้ทุบก,กระจกรถเพื่อให้หนายวสินหยุดรถแต่นายวสินไม่ยอมยังคงขับรถวิ่งไปทางด้านที่ใต้ของตัวเมืองตากอย่างรวดเร็วโดยได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเกาะติดบริเวณหน้ากระโปรงรถและท้ายกระบะอยู่ทมกลางความแตกตื่นของประชาชนที่ต้องวิ่งหลบหนีกันจ้าละวัน และเมื่อขับไปถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางตันนายวศินเห็นจวนตัวจึงได้เบรกรถกระทันหันทำให้รถเสียหลักพุ่งชนกำแพงบ้านอย่างจังก่อนที่รถจะหมุนไปชนกับเสาไฟฟ้าทำให้นายวศินและเจ้าหน้าที่ตำรวจกระเด็นออกนอกรถไปคนละทิศละทางจนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บดังกล่าวอย่างไรก็ดีขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งขยายผลการจับกลุ่มยาบ้ารายนี้ต่อไป หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บุ๊กสำนักข่าวนะครแม่สอดค่ะวันนี้ดิฉันกรวรรณาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ